วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชาพร้อมพังค่ะ
ดิฉันนางสาว pimchanok tangsupasiri ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ วิทยาลัยของเรานะคะ ก็ได้ทำการเข้าสู่ช่วงเทศกาลขายเค้กขายคุกกี้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้ทำการเปิดเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเค้กทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ รสชาตินะคะ ได้แก่เค้กเนยสดค่ะ เค้กกาแฟ เค้กแฟนซี และเค้กแยมผลไม้ค่ะ โดย หนึ่ง ปอนด์นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ปอนด์ที่สองนะคะ ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ และปอนด์ที่สามนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สองหน้าขึ้นไปนะคะ สามารถเขียนหน้าเค้กได้ค่ะ
สำหรับคุกกี้ของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่ รสชาติค่ะ รสชาติที่หนึ่งนะคะ คุกกี้เนยสดค่ะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท รสชาติที่สองนะคะ คุกกี้คอนเฟกค่ะ สองร้อยหกสิบ บาท รสชาติที่สามนะคะ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ สองร้อยหกสิบ บาท สี่ค่ะ คุกกี้ธัญพืช สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ส่วนคุกกี้ของเรานะคะ สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ส่วนเค้กนะคะ เปิดขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่นักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ หรือติดต่อคุณครูสมควรนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เก้าเจ็ดห้า แปดเก้าสี่หนึ่ง ค่ะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ